สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คุณรับชมเกม BattleBlock Theater นะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับหมูน้อยอาคิคุอาโนเนะนะครับ KNCraZy
สวัสดีค่ะ
เสียงหน้านะครับ เป็นหน้าใหม่นะครับ หน้าสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมโมด้า
ฮะ ลองดูลองดู
เฮ้ยซันหยอดไม่ได้อะซันมีแค่9อันเองอะ
อ๋อมันต้องใช้10 อันเหรอ
ใช่ มีกี่อันอะ
เอาจริงดิ เดี๋ยวให้มัน ได้อยู่
หน้าอะไรวะเนี่ย ยาจก
ไม่เอา
หน้าโคตรยาจกอะ
ไม่เอาเราไปดูหน้านี้กันดีกว่า
มันเป็นทรงกระบอกอะดิ ไม่ไปดูทรงกลมปะ
เออนี่เป็นทรงกระบอกเดี๋ยวลองดูสักหน้าหนึ่งฮะ
อะไรเฮ้ยน่ารักอะแอบแบว
เอ๊ แอปเปิลว่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้านู่นดีกว่า
ไปดูเอ้ากดผิด
<laughs> เอาหน้ากลมเหรอ
ลองดูทรงกลม
ทรงกลมทรงกลมทรงกลมไหนอะ control ไม่ขึ้นแสดงว่าหมดแล้วป่ะ
แสดงว่าหมดแล้วเนี่ยดูซ้ายมือบนดิมันจะมีบอกเห็นปะมันมีเท่าไหร่
หนึ่ง <laughs> เก็บใหม่นะ
เหลือ1 ก็ไปเข้า chapter ต่อฮะ
ใช่ฮะไปต่อเลย
หลังจาก part ที่แล้วพา fail ไปเมื่อกี้เราอยู่ chapter ไหนอะจำได้ปะ
อย่า หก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 เราต้องขึ้นข้างบนเข้าไปแล้ว
เราต้องขึ้นข้างบนใช่ไหม ไปครับผม
เยี่ยม
รู้สึกว่ามันจะยากขึ้นเรื่อยๆนะ
ใช่โหแล้วผมก็ skill ไม่ up เลย
skill
ยังกากอยู่เลย ให้ตายสิ
แกมีไหมพรมกี่อันนะ
ไหมพรมมีอยู่อ้าวไม่รู้
ไอตัวอะไรอะ
น่ากลัว
เครื่องบินได้
เราจะลงมายังไงอะทางลับเหรอ
ทางลับ
ว่าแล้ว
มีไอ้โดนตกนะ
<laughs> น่ารักโอ๊ย
ไปเอา
<laughs> เหยียบหัวทำไมอะ
โดนดูด ขึ้น <laughs> หน้าทิพ
เอ้ย เหยียบหมูไหมอะ
ดุกดิ ก
เหยียบหมูไหมอะ
เป็นโจรจะมาฆ่าหมู
มันโจรจะมาฆ่าหมูเหรอ
ไอ้ตรงนี้ต้องระวังหน่อยนะระวังไฟดูด
สายฟ้าพาด แต่ไม่ได้แดกหรอก
ไม่ได้แดกด้วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs> ไม่ได้แดก
ไม่ได้แดกน้อยแดกมากอุ้ย
เฮ้ยมีไหมพรม ต้องลงไปเอา
เอ้ยไม่พร้อมไม่พร้อม
ไอ้อุ้ยระวังไฟดูด
อุ๊ อุ้ยดีนะไม่โดน
ลงไปให้มันลงไปอย่าขึ้นมา
นี่
เรียบร้อย
ให้มันตายไป
ตรงนี้แตก มาดิ
ขึ้นเหรอ
เดี๋ยวหัวขึ้นบนนี้สิมีอะไรปะ ไม่มีโอเค ไปเอา jetpack กัน
เจ็ตแพดคืออะไรเยอะ
jetpack
อู้ตกน้ำ
ระวัง เป็นตัวอย่างที่ไม่ระมัดระวัง
<laughs> เดี๋ยวรอเจ็ตแพดก่อนเกิดสิลูกเกิดสิลูก
ดุกดิกดุก
ได้ละไปยังไงอะขึ้นตรงเลยเหรอ
ไปค้างสองครั้งกด spacebar ย้ำๆอ่ะ
อู้ <laughs> ตายอีกเลย แล้วฉันไม่เกิดไหนเนี่ย
<laughs> อยู่ไหนอ่ะนั่นไง
อยู่ข้างล่างเลย
กด spacebar ย้ำๆ
เดี๋ยว
ปุ้งปุ้ง
อุ้ยอ้าวยังตายอีกเหรอตรงนั้นน่ะ
ไป รอรับด้วยเฮ้ยไปไงอ่ะ
โอ้โห เกรียนอ่ะ มามามา
เฮ้ยฮึบรับด้วยอ้า
<laughs> รับอยู่นะ
เฮ้ยเกิด แกต้องส่งเขาขึ้นไป
เอาไปดิ
เอา ใช่วะมันวะหรือว่ามันโดดได้เลย
โดดได้โดดเหยียบขึ้นหัวได้เลย
เอาโดดได้เลยนี่ มาไอ้ลื่นลื่นเฮ้ยมันลื่นอ่ะ
เดี๋ยวนะ
มาเร็วมาเร็ว
อึ๊บ โอ้อยู่ข้างบนแล้วอ่ะ
เดี๋ยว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 
อ๋อตรงนี้ต้องรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปฟิว นี่ต้องส่งไป
โอ้โห
อ๋อ ดันเรือลงมาให้ด้วย
<laughs> ส่งใครขึ้นไปไม่ส่งอ่ะเธอไปเถอะ
ดันเรือลงมาให้ด้วย
จะกระโดดยังไงวะเธอ
กระโดดไป
มันติด
งั้นเดี๋ยวขึ้นไปเองมา
เธอขึ้นเองเหอะโอ้โห
ไป
เกิดไกลด้วย
กดนี่ไปโดนซ้ายมือดิซ้ายมือ เออเราต้องไปโดนไอ้ลาวาเอา
อ๋อโอเคโอเค
ส่งมาส่งหน่อย
ไป
ต้องให้ระดับปรมาจารย์
ต้องให้ระดับปรมาจารย์เล่นนะเราไม่สามารถแกว่งเรือได้แล้วกวักเรือยังไง
มาเร็ว ฮะเฮ้ยต้องเอาเรือมา
อ๋อกระโดดเข้าเรือเลยเหรอ
ขึ้นมาเร็ว เดี๋ยวบอก
โอ้ยโดนเหยียบหัว
ขึ้นมาขึ้นมา
อู้โอเค
ไปเอาเพชร
เพชรน้อย
ไปเหยียบให้ด้วยเหยียบว้าย
<laughs>
ให้เหยียบให้หน่อยเดินเฮ้ยไอตัวนี้มันเป็นกาดเราต้องฆ่ามัน
ฆ่าดิ
เราเพชรไปแล้วมาช่วยกันฆ่าดิ
เราฆ่าเลย เราจะฆ่ายังไงวะ
ฆ่าดิเอ้า
skill เราไม่มีเนี่ย
ใช้ skill ใส่มันเลย
skill A เนี่ยนะ
อย่าให้มันเอาเพชรไปอย่าให้มันเอาเพชรไปไปได้แล้วได้แล้วมันตายแล้วดีมากเฮ้ยระเบิด
<laughs> อย่างเกรียนอ่ะ
ข้างบนน่ะกำเก็บไม่หมด
ไม่เป็นไรมั้ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขาดไปอัน
หาอันนึงวะ เออขาดไปอันนึง
นี่ไงขาด
เงี้ยว
8เคลียร์แล้วใช่ด่าน8ปะ
เออ8
ใช่ปะวะ
อันเนี้ย 8
ทางนี้เรา ไอ
โอ้โอ้โอ้
เราต้องกวักน้ำ กวักน้ำ
กวักดิ
เฮ้ยนี่ขึ้นทางนี้โอ้โหก็ไปกวักน้ำตั้งนาน เปิดพัดลมหาตะ
มั่วไง
เจาะ ให้มันเอามันไม่ตายอ๋อ
เอ้า เอ้า
เออตายแล้วตายแล้ว
ปุ้ง
โอ้ยเราต้องดันเรือมา
อ๋อให้โอ้
อ้าว แล้วลง
ปลาลงข้างล่างเลย
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริม
อยู่ริมตลิ่งไป
สวัสดีเพื่อนนี่นะ
เออเตะมันลงไป
โอ้ยระวัง
โอเคได้อยู่ไปไงอันเนี้ย
ตรง นี้ก็มาอย่างไง
มันลื่น
ฟิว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 
ปิ้ว
ข้างล่างมีทางลับเอา
เออเดะ <laughs> เห็นม่วงๆคิดว่าอะไร
นี่ไง ขึ้นมาแล้วครับ
อ๋อต้องไปทางนั้นเหรอแล้วฉันจะไปยังไง
เข้ามาเร็ว
โอเค
ไปกระโดดไปเลย
ต้องให้เหยียบด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่เหยียบไปเขาด้วย แล้วแกก็มาโดดขึ้น
อุ้ยเกือบ
กระโดดข้ามหัวดิ
อ๋อเออ อุ้ยอุ้ย
ไปเก็บไม้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไปดิไปเลย ใจเย็นระวังระวังวิ่งไปวิ่งไป
ปล่อยปล่อยปล่อย
กลับมาเลย
วิ่งกลับเลยเหรอ
วิ่งกลับมาเลยวิ่งผ่ามาเลย แล้วว่า เฮ้ยเราก็เราต้องกลับเราต้องกลับ
กลับยังไง
นี่ไง เดี๋ยวเหยียบตรงนี้ให้ไปเดินไปเหยียบให้ด้วย
อืม
เข้าวับปิ้ว
ปิ้ว
แล้วก็กลับมาตรงนี้
อ้าว
เข้าไปทำไมอ่ะ
มันเด้งกลับมาเองอ้าวลงน้ำ
แต่แล้วแต่แล้วแต่แล้ว
แกนี่
<laughs> น่ารักอ่ะไอ้ตรงนี้ต้อง
แกเห็นฉันน่ารักไว้เนี่ย
ระวังเป็นพิเศษต้องโอ๊ย
อุ้ย อ๋อไฟมันมีไฟตรงนั้นนี่เอง
ต้องระวังเป็นพิเศษ ได้แล้ว
อุ้ย ล่วง ขึ้นยังไงวะ
เฮ้ยลื่นโอ๊ย โอ้เกิดตรงนี้เลยเหรอ
เออเกิดไกลมากเอ้ย
ต้องระวังต้องระวังไปแล้วครับไปแล้วครับ <laughs> อุ้ยอุ้ยตก ระวังนี้ลื่นระวังตรงนี้ลื่น ไปแล้วอุ้ยเกือบไป
ตูดตูดตูด
<laughs> วิ่งแล้วโดดมา
อ้าวอ้าวอ้าวตูด
ไม่ต้องเด้งปิ้วแล้วก็เด้งกลับ
ปิ้ว
แล้วก็เด้ง
อ้าว เด้งลงน้ำฮะ
<laughs> เด้งชน
เด้งลงน้ำฮะ
เฮ้ยตรงนี้ไม่ใช่ทางอะไรเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันมี
มีข้างบน
เอา
หัว
ติด ไปเก็บมาเลย
ปิ้ว
อ้าว
อ๋อ
นี่อ๋อต้องแบบนั้นแหละ
ต้องเก็บ
รอเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเก็บให้โอเคลงมา ไปละ
เพื่ออะไร
เก็บไง
อ๋อแล้วมันให้ไปเหยียบทำไม
งานเลเซอร์ข้างบนไง
อ๋อ
ไม่งั้นเลเซอร์มันจะผ่าหัว
นั่นสินะ
ตอนนี้น่าได้นะ ครบเอาไม่ครบอ่ะขาดไปอันนึงอ่ะ
อ้าวแสดงว่าอยู่ข้างบน
อยู่ไหนไม่รู้แล้วเขาเนี้ย
มองไม่เห็น อ๋อตอนนี้ด่านนี้ต้องเก็บไปครบด้วย
ไปตกเกือบไป ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยต้อง
ไปยังไงรอไม่ใช่เหรอ
เหวี่ยงต้องเหวี่ยง
ต้องเหวี่ยงอะไป
เหวี่ยงหน่อยอุ้ยอุ้ยเกือบไปเฮ้ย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 ตกเฮ้ย
เราจะรอรับได้เหรอวะอ๊ะ
ไอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออมา
ขึ้นอย่างเดียว
เอา
ตก
มา
ไป
อ๋อมาได้แล้ว
ได้ละ เดี๋ยวขึ้นไปเอาเรือ แม่งมาทีเดียวสองคนเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเราต้องเก็บหัวกันเพื่อไปเอาเรือก่อน
โอ้ มันตาฉันน่ะ
กลับมาก่อนกลับมาก่อน เราต้องไปเอาเรือข้างบนก่อนไงไปเอาเพชรแกเดี๋ยวขึ้นไป
อุ้ย
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบน
เดี๋ยว
ขึ้นไป
skill การกระโดดฉันน้อย โอเคได้ละ
เออ เรามากด W ค้างW
W อ่ะ
ค้าง
อ่ะไป
เดี๋ยวเขาไปเก็บต้องไปเก็บอันนี้
กระโดดกระโดด
จะพิว <chuckles> กดเกาะบันไดขึ้นมา
กระโดดทะลุ
ไม่ใช่ท่าเฮ้ยเจาะ เพาะเจาะ
ก้ามันเอ้ยระเบิด
เฮ้ย
<laughs> ก้ามัน <laughs> ก้ามันทางไหนวะ ก้ามัน
ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ตายตายละ
มันเล่นยากอ่ะ
อุ้ย นี่ <chuckles> เกาะบันไดอีกแล้ว
โอ้
เอ้า
หัวฉัน
แต่ดำแต่ดำแต่ดำ
หวานหมูเลยทีเดียวโอ้โอ้กระเด็น
แต่ดำนี่ตรงนี้มีทางลับ
แหละ
เก็บเพชรแล้ว
หัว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 โอ้โหร้อนจี
ร้อนจีเดี๋ยวกลายเป็นหมูย่าง
โอ้ยหมูย่างอ่ะ
แล้ว
โอ้หมูย่างอีกรอบค่ะ ตายบ่อยจังเลย
โอ้ยรัดมาเฉยเลย
ไปดิ
<chuckles> ไม่มีใคร
<laughs> ไปดิใช้งานคนแก่
ใช้งาน
ไปดิ
ใช้งาน เดี๋ยวก่อนมัน
<laughs>
มี
เอาจริงดิ โอเคโอเค
ไปไหนอะ นี่มันมีทางขึ้นตรงนี้
ขึ้น
เดี๋ยวขึ้นไปเก็บก่อนเฮ้ยแต่มันต้องมาโยนกันอะต้องขึ้นมาสองคน
อ๋อโอเคเดี๋ยว อ๋อ
<chuckles> กด W ขึ้นมาไต่มา ไต่มาเจ้าหมูเราจะโยนหมูไปตายไปเลย
อ๋อ โยนหมูไปตายแล้วให้หมูเดินไกลอีกนะ
ต้อง
ไม่ให้ตายสิ
<chuckles> ให้หมู เดี๋ยวเราต้องรอจังหวะต้องรอจังหวะเดี๋ยวรอจังหวะเอาไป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  นี่แหละเก็บว่า
โอ้ดู โอเคโอ้ยรอหมูด้วยโอเค
ไป เดี๋ยวจอดตรงนี้แหละ
ขึ้นดิ
โอเคนี่เราต้องขึ้นคนละทางใครจะไปซ้ายไปขวา
เขาไปนี่ก็ได้
ไปเลยต้องใช้
แล้วไปยังไงอะเอ้าอ๋อ
จับเวลาขึ้นมา
ขึ้นไม่ได้ละ
เลเซอร์ตัด <chuckles> นึกว่ารอดโอ้ยเกิดเฮ้ยเอาเรือมารับก่อน
โอ้โหเกิดไกลมาก
เอาเรือมารับก่อน
น่าสงสารเนี่ย <laughs> ดูกองตูด
โกงตูดด้วย จอดโอเคไปพร้อมกันนะหนึ่งสองสามเร็ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้โหไม่บงไม่บอกไม่กงไม่กล่าว
โดด โดดไปเอากระโดดไปเอา
ก็เดี๋ยวไปเอาเพชรฝั่งนี้อ่ะ
กระโดดไปเอา ใช่เดี๋ยวไปโดดไปเอา
โอ้ยมันไม่ถึง
ต้องขี่เรือไปรับ
ต้องขี่เรือมารับอีกแล้วอ่ะเธอ ว้าว ตกน้ำ
ขี่เอาจะเรือมาทำไมเนี่ย
มาหนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฮ้ยเอา อ้าวชิบายชิบาย
โอ๊ยชิบหายแล้ว
อ้าว
เอาละ
เฮ้ย
ขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวเอาต้องไปเอาใหม่
ไม่ต้องรอก่อน
เอาใหม่พรม
เนี่ยนะขึ้นมาอ๋อเอาไหมพุ่มเหรอ
เฮ้ยเอาใหม่พรมเอาไม่ได้อ่ะเดี๋ยวก่อน
โหยากอะ ลงมาเอาฝั่งนี้ไม่ได้เหรอ
ได้ละ
เยสโอเค
ข้างหน้าต้องระวังนะ
ไปไงอ่ะเนี้ย
นี่ไงเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ <laughs> เราต้องไปฝั่งนู้นไหม
เราต้องวิ่งไปอะ เด็กปิ้ว เนี่ยแบบเนี้ย
โอเค ปิ้ว ไม่เด้งอะ <laughs> ไม่ปิ้วทีเขาขอเพชรอันนี้
<chuckles> ไปเกือบตาย
เธอไปสู้ซะ
เฮ้ย เฮ้ยมันมี2 เม็ดเฮ้ยว่า ระวัง <chuckles>
skill A skill A โอ้
skill A ตอนนี้เราได้เพชรแล้วตอนนี้
skill A เพื่ออะไรโอ้
เข้าไปเลยแย่
แหละ โอ้โหครบใช่ไหมเนี่ย
น่าจะครบแล้วนะ ปลดล็อก achievement ด้วย
เย
รอบ้
ได้ไหมพรมไง
ครบด้วยเป็นไง
A บวก2
ทำเวลา 2เฮ้ย chapter
มันจะถึงด่านที่ฉันเล่นแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ใช่แล้วมันก็จะเป็นที่จับเวลาที่เราเข้าไปเล่น <laughs>
<chuckles> มันจะเป็นด่านจับเวลาพร้อมใจยัง
พร้อม ไม่พร้อมหรอก
เข้าก่อนด้วยนะไม่ถามสุขภาพ มันเป็นด่านโบนัสอะเราต้องทำเวลาให้ได้
โอ้โหเราจะได้ไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ยังเล่นกากๆอยู่
เราต้องไปไว
รอหมูด้วยรอหมูด้วย
หมู หมูน้อยที่น่ารัก
รอหมูด้วย
แต่ด่านนี้ต้องทำ
ด่านนี้ง่ายกว่ามา
เพราะว่ามัน จะได้โบนัสเยอะมากไง้
โอ เอาไงเนี่ยโอ้โหอย่างเท่อะอ๋อ
รัด เราอย่าไปยุ่งกับพวกมันเลยเรารีบไปดีกว่า
อ๋อโอ๊ยเราจะไปยังไงวะตายอย่างเงี้ยเนี่ย
ไปเลยนะ นี่เข้า warp ไป warp อยู่ตรงนี้
อ๋อเขาวาร์ป
อ้าวไม่ใช่ warp
วาร์ปใช่ถูกแล้ว
เออใช่ warp
วาร์ปแต่วาร์ปลงล่างว่ะไม่เห็นมีอะไรเลย
อ้าว warp ครับ อ้าวกลับมาไอ้แกไปดิไปดิ
ไปไงอะ
เดินไปเดินไปขวามือซ้ายมือ ไปเอาไปไม่ได้อ่ะ
เดินไม่ได้ติด
พี่ไม้
ต้องตีมันข้างบนปะ
ติด กระโดดขึ้นไปได้ปะกระโดดอะกระโดด
กระโดดไม่ต้องตีมันให้ตายก่อนปะ
เอามาคัดเอามาคัดเอารู้แล้วรู้แล้วทำไง ก็นี่ไงแกกดบนแล้วกดตัวดี
ดีอะอ่ะ
กดข้างบนด้วยกดลูกศรขึ้นบนแล้วกดตัวดี
เนี่ย <laughs>
<chuckles> กดตัวดีดิ
เนี่ยดีอยู่
นี่ ศรล่างแล้วกดตัว A ก็ได้กดตัว A ค้างแล้วก็ปล่อย มันจะเป็นการอัปเปอร์คัตกดลูกศรลงล่างก่อนแล้วก็กดตัว A ค้าง
เอค้าง
เออได้แหละโดดขึ้นไป
อ๋อโอเค หู มาตรงมาติดตรงเนี้ยให้ตายสิ
เฮ้ยเวลาจะหมดแล้วว่าทำไงอ่ะเอาไปเอาเรือมาเรือมา มาแล้วเรือมาแล้วเรือมาแล้วไปเร็วไปเร็ว
ไม่รู้ ไม่รู้งง งงเหมือนกัน
ไปครับไปครับไปครับ ไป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 
มาแล้วมาแล้ว อ้าว
โอเค ขึ้นบันไดขึ้นบันได
W W W
ติ๊กติ๊ก
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเอ้า
ไปเร็วเหลือ19 วิ ไปเร็วไปเร็ว
ไอ้ตก
เพชรอยู่ล่างเพชรอยู่ล่าง
อ๋อเพชรอยู่ข้างล่างโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันมาเอาเองก็ได้ เฮ้ยเอาไงวะ
คนหนึ่งไป
โอ้เจ้า
อย่าเพิ่งปล่อย
โทษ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 
เร็ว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 มามา
ไอ้นี่มันตามฉันไม่อยู่ไปก่อนเลย
มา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 เราต้องรีบไปแล้วเรามีเวลาไม่มาก
โอ้ยตกน้ำอีกโอ้ยตายเถอะ
ข้างล่างน่าจะเป็นทางลับทางลับทางลับเดี๋ยวไปเอาเอง
ไปเร็ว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 
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ขึ้นข้างบนใช่ไหม
ไปเร็ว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 
โอ้โห
21 วิ21 วิเร็วเร็ว
โอ้ my god
เร็วลงตามมาลงตามมาเร็วเร็วเร็ว
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
เร็วเร็วไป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 
โอ้ my god
ไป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 กันให้แล้วกันให้แล้วระวังระวัง เฮ้ยทางนี้ไปไงอะเฮ้ยนั่นไงทางลับอะทางลับเดินไป
เอาไงอะ ไหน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  อ๋อเดินทะลุไปเลยได้แล้วได้แล้ว
มาขึ้นมา
อ้าว
แล้วต่อเราไปไงต่ออ้าว
<laughs>
เวลาหมด
เอาใหม่เหรอไปลองมาเล่นใหม่เหรอ
เอาใหม่ ใช่ใช่เราต้องรีบไปเราต้องรีบไปเราไม่มีเวลามาสู้กับพวกนี้
โอ้ย
รู้แล้วว่าข้างบนมันเป็นนี่
ไปเอาเรือไป
เรือมาแล้วเรือมาแล้วเรือมาแล้วไปเร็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 ว
ไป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 
เมื่อกี้นี้ก็เลยงงว่าจะเอาไงไป
เฟล
ไป
มันไม่ดีดให้ฉันน่ะ <laughs> โอ๊ยโอ๊ยตาย
<laughs> นี่ดีดไปเหยียบเนาะขึ้นไปเร็วอย่าเอาตูดมาบังหน้าผม
<laughs>
เอาตูดมาบัง
งงวับ ปะ
ไอ้อ้วนเสียบ
อู้ตกน้ำ
อ้าวเฮ้ย นี่ลงมาเอาเพชรมาเอาเพชร
เอ็มไม่ได้ดู มา
ปากเกิน
อุ้ย อ๋อตกน้ำอีกเหรอ
ไปเร็วทางนี้มีทางเอ้ยอยู่ข้างเราไม่ได้ไปเอาอ่ะไม่ได้ไปเอาก้อนหนึ่งอ่ะช่างมัน
ไม่เห็นว่าตกน้ำ
ไม่สนใจเพชรแล้วตอนนี้สนใจว่าจะผ่านหรือเปล่า
<laughs> ใช่
เดี๋ยว
นี่จะมีเพชรอีกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีแล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
มาลง
ตรงนี้ ให้เราไปเหยียบแล้วก็ ยังไงต่อ แล้วแกก็มา
ไม่รู้ว่าลงไปเก็บเพชรไง
เก็บเพชรมาแล้วแกก็เดินมาตรงนี้แล้วก็เหยียบ
เออ
ซันแล้วก็กระโดดขึ้นไปเดี๋ยวซันส่งไง เดี๋ยวก้อนเอือ
อ๋ออ๋ออ๋อ โอเคโอเค
ต้อง
ส่งเลยซันส่ง
ไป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 
โอ๊ย
ต้องรอจังหวะต้องรอจังหวะ
ซันส่งเลย <laughs> ไม่ได้
ไปคู่เลย
อ่ะซันมาเดี๋ยวส่งยังไงวะกด
เดี๋ยว
W เหรอ
เดี๋ยวซันโดดเอง ได้แล้วละ ขึ้นมาขึ้นมา
โห
ขึ้นมา ไม่ได้เหรอ
ยากอ่ะ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วนี่มาส่งจากฝั่งนี้แล้วมันจะถึง มันต้องทำนี้ มันต้องส่งจากฝั่งนี้ไป
เออว่ะจริง
รอรับด้วยรอรับด้วยรอรับด้วย
นะฮะเนาะ
ฮึบ อือ
โอเค
เฮ้ยเหลือ
โอ้ยมันยากจุง
จะทำ เฮ้ยข้างบนมีเพชรข้างล่างก็มีเพชรไปเก็บไปเก็บแยกแยก
เก็บล่างเก็บล่างเก็บล่างแล้ว
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
อ้าวลงน้ำ
เข้า เฮ้ยยังไม่จบอีกเหรอ
<laughs> ยังไม่จบมั้ง
ยัง เฮ้ยนี่ไงได้แล้วเพชรได้เพชรหนึ่งก้อนแล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อ๋อตกน้ำ
ไปเร็ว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 
<laughs> ผมงงอ่ะ
ไปเร็ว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 
ไปเยวอะไรเรา
เฮ้ยไปเร็ววังมีเพชรอยู่ข้างบนอ่ะ
เออ
เฮ้ยเราต้องนี่รู้แล้วรู้แล้วไปไง
ส่งสินะ
เออได้ละ
อ๋อ
เด้งมาเด้งมาเด้งมา
อุ้ยอุ้ย
นี่ไอ้ทางนี้น่าจะเป็นทางลับได้แล้ว มีการไปตามนี่ทางนี้
มีการไปตามเพื่ออะไรวะ
แล้วไงต่ออ่ะนี่ต้อง
นู่นฝั่งนู้นอ่ะเออต้องทำให้พัง
ระเบิด ไป
จมน้ำ
เพชร มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ลงน้ำไง เอ้ย เกิดฝั่งนู้นปะเนี่ย
แกต้องเด้งก่อนเว้ยเออเด้งเด้งแล้วแกก็เด้งมาเด้งมาฝั่งนี้นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเยี่ยมเลย
โอเค โอเค
เพชรเพชรเพชร
โอเค
ลงมาแล้วว่าเอ้า
โอเค โอเคโอเค
เจาะ
ตาย
มันมั่วแต่ว่า
<laughs>
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเราไม่มีเวลามากครับผมเราไม่มีเวลามากครับผมโอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังระวังเราต้องลงข้างล่างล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 งล่างไปที่ไปที่
ขึ้นไงอะ ขึ้นอ๋อลงล่างเหรอ <laughs> ตายอีกแล้ว
ได้แล้วแกเอาแกไม่ต้องเหยียบแกไม่ต้องเหยียบไอ้ลาวาแกโดดมาเลย
เอ้า อ๋อโอเคโอเค ป่ะ
เร็วไปเร็วไปเร็วเวลา41วิขึ้นไป ไอ้อุ้ยเกือบโดนเสียบ
แกขึ้นไปก่อนมะ
ได้แล้วได้แล้วได้
จะขึ้นยังไงวะ
แล้วแก อ้าวโดนเสียบเฉย อ้าว
โอ้ยเทคนิคการกระโดดโดดไงอะเธอ
นี่เดี๋ยว เอ็มแกลองตายสิ แกลองเสียบเกิดข้างบน
ฮะ โดนเสียบเหรอ
ให้มันเสียบเลย เกิดข้างบนป่ะ
ข้างล่าง
อ้าวเกิด เด้งมาเด้งมาเด้งแล้วก็กระโดดดิอ้าวตายอย่างกับกู เฮ้ยอะไรอ่ะ
<laughs> โดนเสียบ
เด้งปุ๊บเนี่ยแล้วแกก็โดด
อ้าวพอดีเกิดข้างบน
อ้าว ก็เกิดข้างบนอะไรวะ
แล้วไปยังไงอะตรงเนี้ยน้ำ
อ้าว
มันมีน้ำอะ ไปไงวะ
เรานี่ต้องไปแบบนี้เลยอ้ายโดนอีกแล้ว ไม่ รอบนี้ fail
<laughs>
mission fail โอ้
อีกรอบหนึ่งใช่ไหม ให้ตายสิ เป็นยากจุงเบยเออ
โอ้ย
โอ้ย <laughs> ฆาตกรรมหมู่
ทำไมรอบนี้มันยากจังวะ
เฮ้ยเรายังไม่เคยเล่นตรงนี้หรือเปล่าวะหรือเคยไปแล้ววะคุณไม่คุ้นอะ
เฮ้ยเอามันไม่เก็บไหมพรมอ่ะแกไปเก็บไหมพรม
มาแล้ว
ไปเร็วไปเร็ว รอบนี้ต้องทำเวลาฮะเหมือนเดิมเหมือนเดิมตรงนี้เหมือนเดิม ไอ้เอา
อุ้ยโทษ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 
เหยียบหัวกันมั่วเลย
<laughs>
ไปเร็ว เหยียบหัวกันทำไมอ่ะ
มาเร็วมาเร็ว
ไป ไปไปไป ไปไปไปไม่ต้องสนใจกันเอ้ยเกือบตกน้ำตรงนี้คือ ไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องเหยียบไอ้ไฟ
เออลืมมาว่าไม่เหยียบไฟ อุ้ย โดนเนี้ยไม่เป็นไร ไอ้ตรงนี้กระโดดยากอ่ะ
เนี่ยแก กระโดดแล้วแกก็มาให้มันมาติดฝั่งเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวทำให้ดู นี่แบบเนี้ยแบบเนี้ยแล้วก็เนี่ย
อ๋อ
พอมันก็จะถึงอะกด spacebar ทีนึง
เดี๋ยวนะ
แล้วให้มัน
อ๋อโอเค โหเล่นยากอ่ะ
ต้องเล่นเป็น step ปิ้ว
โอ๊ย
ไม่กดจับปลา
อะไรเว้ย จะไปเหยียบไอ้นั่นยัง
ก็ได้แล้ว แล้วก็พุ่งมาระวังเหือ
โอ๊ ยตาย โอ้ยเกิดข้างล่างอีกแล้วเหรอตายดิอย่างเงี้ย
ลำบากลำ
ชนะไหมเนี่ย
เฮ้ย เนี่ยแหละเฮ้ยได้แล้วได้
เอาไป
ระวังระวังไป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  มาทีละคนมาทีละคน มาเลยมาเลยมาเลยเร็ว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  มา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 
โอเค
รอก่อนรอก่อนรอก่อนไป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  ตรงนี้คือไม่
โอ้ย
เดี๋ยวไป
ไม่รู้
เฮ้ยไประเบิด
โอ้โหโอ้โหจมน้ำ
ขึ้นขึ้น ขึ้น เฮ้ยได้กุญแจแล้วได้แล้วได้แล้วแล้ว
อูตา
ผ่านแล้ว กว่าผ่าน
กว่าจะผ่าน
ลำบาก เออ
OMG
เออ ตัด part ไหม
ตัด part ก่อนก็ได้ค่ะ
โอเคครับแล้วเอาไว้มาเจอกันใหม่ part หน้าฮะ
บ๊ายบาย
สำหรับ บาย
บ๊ายบาย